กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่ผมพี่ตามเองครับวันนี้อยู่เกม One Piece Pirate Warriors 4 กันอีกแล้วนะครับผมใน part ที่ 33 ป่ะ part ที่ 3 แล้วป่ะชิบหายผมจำชื่อทำ part ไม่ได้ว่า part ที่อะไหรสักครู่ทุกคนขอดูก่อนpart ที่ 33 แล้วโอ้เร็วมากว่ะมันไม่นับจากตรงนี้วะในเมื่อมันเริ่มตรงเนี้ยมันคือ 31 32 33โถ่เอ้ยพี่ตามเอ้ยพี่ตามโอเคเราไปเลยดีกว่าน่าจะได้ลูฟี่แล้วเอ้ยได้เล่นลูโอ้โห ได้เล่นคาตาด้วยเหรอผมอยากเล่นคาตาเหมือนกันนะแต่ ยังไม่ได้ให้ทุกคนเห็นเกียร์ 4เลยมันต้องชุดนี่อ่ะลูฟี่ทาโร่ไปเลย ไป let's go
よし、やるか。
โอ้มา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  ผมใส่เกียร์ 2ผมใส่เกียร์ 4มา 2 อันเลยนะทั้ง Snake Man กับ Ball Man เลย
くしょー、
ให้ตายสิปล่อยฉันออกไปนะบ้าชิบ
なろうや、すぐ出てやるぞ。
คุกแบบนี้ จะเปาะจะออกไปให้ได้เดี๋ยวนี้แหละ
覚えてろ、
覚えてろ、
จำไว้นะ
カイドウ。
カイドウ。
ไคโด อ้าว
お前は
นายคือ
シャボンディ諸島の。
อิบูกอชาบอนดี้นี่
あん、
นายคือ
お前は
หมวกฟาง
麦わら。ざまあねえ、
สมหน้าถูกไคโดเล่นงานมาแล้วสิอ้าวมึงก็เหมือนกันอะ
カイドウにやられたの。
なんだよ、
อะไรกันเล่า
お前だって捕まってるくせに。
ไหนก็ถูกจับมาแท้
うるせえな。
หนวกหูนะ
二度と不覚は取らねえ。
ฉันไม่แพ้เป็นครั้งที่สองหรอก
カイドウは俺がぶっ飛ばす。
ไคโดน่ะ ฉันจะอัดให้ปลิวเลย
待て、
เดี๋ยวก่อน
カイドウをぶっ飛ばすのは俺だ。
คนที่จัดไคโดให้ปลิวคือฉันต่างหาก
海賊王になるのも
คนที่จะเป็นราชาโจรสลัดก็คือฉันอีกคนนั่นแหละ
俺だ。
いや、
ไม่เอาน่ะ
カイドウを倒して名を上げるのは俺だ。
คนที่จะสร้างชื่อด้วยการโค่นไคโดคือฉันต่างหาก
見つけたぞ、
เจอตัวแล้ว
麦わら。
โมฟัง
え、
เอ๊ะ
カタクリ、
คาตาคุริ
どうしてここに？
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
まさか
อย่าบอกนะว่า
ビッグマムの連中まで来てるとはな。
แม้แต่พวกของบิ๊กมัมก็มาด้วยเหรอ
ブルレ、
บูเลใช้กุญแจซะ
鍵を使え。
助けてくれんのか？
จะช่วยฉันเหรอ
じっとしてな。
อยู่นิ่งๆไง
海楼石の手錠だから
มันเป็นกุญแจมือที่ทำจากหินไคโล
私も触れられないんだよ。
ฉันเองก็แตะต้องไม่ได้เหมือนกัน อ้าว
手錠が。
กุญแจมือมันขอบคุณนะคาตาคุริเอดะเดี๋ยว
ありがとう、カタクリ、エダ。なあカタクリ、
นี่คาตาคุริ
こいつも助けてくれ。
ช่วยหมอนี่ด้วยสิ
いや、
ไม่ละ
俺は助けは借りねえ。
ฉันไม่ ได้ขอความช่วยเหลือ
勝手なことするな。
อย่ามาทำอะไรตามเพอใจสิ
待て、
เดี๋ยวบอกวาง
麦わら。お前を助けた。
ที่ฉันช่วยนายก็เพื่อไปหามาม่า
ママのもとへ連行するため。
เพื่อพาไปหามาม่า
それはダメだ。
แบบนั้นไม่เอาด้วยหรอก
カイドウを倒すのが先だ。
ต้องโค่นไคโดให้ได้ก่อน
こいつと俺で
หมอนี่กับฉันจะแข่งกันว่าใครโค่นไคโดได้ก่อนเพราะงั้น
どっちが先にカイドウを倒すか勝負すんだよ。だからこいつも連れてく。
พาหมอนี่ไปด้วย
お前らと戦うのはその後だ。
ไว้ฉันค่อยสู้กับนายทีหลัง
さも当然のように
คิดจะโค่นไคโดกับมาม่า
カイドウやママを倒すつもりなのか。
เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาเลยเหรอ
やはり
ว่าแล้วเชียวหมอนี่
こいつは。
เอ๊ะ
お兄ちゃん、私たちの鏡が。
พี่กระจกของพวกเรา
もう気づかれたか。
รู้ตัวแล้วสินะ
麦わらが逃走する確率
ความเป็นไปที่หมวกฟางจะหลบหนีมี 63% รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ
63%。不穏な予感がしてきてみたが、
ก็เลยลองมาดู ดูท่าทางจะมีแขกไปคาบฝันมาสินะ
随分と意外な客人のようだ。侵入者に脱走者、
คนบุกรุกและคนที่จะหนี
誰一人逃がしはしない。
ฉันไม่ให้ใครหนีรอดไปแต่คนเดียว เจอตัวแล้วผู้บุกรุก
めんどくせえことになったな。
กลายเป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นมาแล้วสินะ ปลดเลย
よし、
ดีละหลุดแล้ว
外れた。てこら、あたしの鍵。
เดี๋ยวเถอะกุญแจของฉันออกไปแต่เมื่อไหร่เนี่ย
つの間に。ししし。これで勝負できるな、ギザオ。
คราวนี้ก็แข่งกันได้แล้วนะเจ้าหัวยักษ์
シャボンディ諸島での一件といい、
เรื่องที่หมู่เกาะชาบอนดี้กันดี
本当に無茶苦茶な野郎だ。
นายนี่มันวุ่นวายจริงๆเลยนะ
よし、
เอาละ
とりあえずここを抜け出すぞ。
ก่อนอื่นก็ออกจากที่นี่
お前ら
พวกนาย
手貸せ。
มาช่วยกันหน่อยสิ
ここを抜けるまでだ。
ช่วย
その後、
ถึงแค่ออกจากที่นี่นะ
お前をママの元へと連れて行く。
หลังจากนี้ฉันจะพานายไปหามาม่า
カイドウにビッグマム、
ไคโดกับบิ๊กมัมเหรอ
二人とも俺が仕留めてやる。
ฉันจะเป็นคนจัดการทั้งสองคนเองโอ้โห
二人とも気合十分だな。
สองคนนั้นกำลังใจเต็มเปี่ยมเลยแฮะ
まずは捕まってるはずのウソップたちを助けねえとな。
ก่อนอื่นต้องไปช่วยพวกอุซปที่น่าจะถูกจับตัวไปก่อน
この人たち全然話が噛み合って
คนพวกนี้คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ
よし、行くぞ。
เอาละไปกันเถอะเจ้าหัวยักษ์คาตาคุริ
ギザオカタクリ、脱走だ。
เพ่นจะจ้า ไปแล้วเพ่นไง โอ้โหนึกว่าจะให้สู้กับฮอคินแป๊บเดียว โอเค น่าจะไม่มีอะไรต้องอัพแล้วปะ อัพอะไรไม่ได้แล้วอะ damage เต็มแล้วมันเหลือแค่ อะไรหัวใจเลือดปะเลือดผมไม่มีน่องอะ หาแค่น่องเลย มันไม่ได้ไปหาถ้าได้น่องมาก็คือเต็มแล้วแต่ตรงนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรวะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันมันคืออะไรอะ ต้องผ่านอะไรสักอันอะ ไปกันเลยดีกว่า let's go ไม่มีอะไรต้องใส่ไม่ต้องอัพ
俺は仲間を助けに行く。
ฉันจะไปช่วยพวกพ้อง
ここをどかねえなら
ถ้าหลบจากตรงนี้
ぶっ飛ばすぞ。
จะอัดในกระเด็นเลย
お前たちの逃走成功率は限りなくゼロに近い。
อัตราการหลบหนีสำเร็จของนายแทบจะไปศูนย์ไม่มีทางหนีไม่ได้หรอก
決して逃がしはしないぞ。
จริงหรือเปล่า จะทำให้ดูเฮ้ย ไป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 
あそこの
ศัตรูตรงนู้นเก็บพวกมันทิ้งก่อนแล้วกัน
始末しておく。
โอเค
あそこの方へ使えそう。
อะไรวะมี quest ย่อยตรงนี้เหรอ
周りの敵をぶっ飛ばすか。
quest ย่อยนี้มันคืออะไรอะ กัน
ライフ-1。
ชีวิต-1
だがこの程度、
แต่ว่าแค่นี้นะไม่มีปัญหาหรอก
どうということはない。
อะไรเฟคาตาคุริคืออะไรร่วมมือคาตาคุริยึดพื้นที่ปลดล็อกแล้วโอเคเรายึดได้แล้ว
なあ、カタクリ。
โดนกูมึงอะ
俺の仲間どこにいるか知らねえか。
นี่รู้หรือเปล่าพวกฉันอยู่ที่ไหนอะ
一部がこの辺りに護送されたらしい。
รู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่ถูกส่งมาแถวนี้น่ะจริงเหรอ
助けてやらねえと。
ต้องรีบไปช่วยแล้ว เอ้ยเลยมันต้อง เออ โอเคใกล้สำเร็จแล้ว เอ้ย โอเค เอาอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วโอเคไป เกะกะ
これで少しは脱出しやすくなっただろう。先を急ぐ。
ตอนนี้ก็ทำให้หนีได้ง่ายขึ้นนิดหน่อยแล้วละมั้ง รีบไปต่อกันเถอะ เกะกะไป ธรรมดา ไอ้อะไรของพวกมึงวะเนี่ย เลย โกมโกมุโน จันโตปาซูกา
本気でいこう。
โอเค เอ้ย คอนยักษ์สายฟ้าอย่างยืด โอเคไปเกียร์โฟร์สเน็กมัน
だだ。
2 3 4 5 6 7เกียร์แบ็คแมมบะโอ้ย
我慢が尽きたか。ここまで追い込まれるとはな。
เกียร์รัมพีด ไอ้
本気でいこう。
เกียร์รัมพีโต โกมโกมุโน
本気でいこう。
เอ้ย
いいか。
กิงครบล่ะ โอเค ต้องไปไหนต่อ
運気が落ちているようだ。
โชคชะตากำลังตกต่ำ
一度体勢を整えるとし。
ต้องเตรียมตัวใหม่ มี quest รอเสริมอยู่ตรงนี้ปะ
先へ進むぞ。
พีด
仲間を助けさせてたまるか。
โอ้ย โอ้ย หมด
てめえの仲間探しに俺たちまで付き合わせる気か。
เจ้าพวก คิโร่ฉัน ตามหา
言って聞くようなやつではないだろう。
มันคงเคยฟังใครพูดที่ไหนล่ะ
それに今、別行動しても不利になるから。
อีกอย่าง ตอนนี้
最終的に
ท้ายที่สุด
ママの元へ連れ帰れば。
แค่พาไปหามาม่าก็พอแล้ว ไปเกียร์โอ้สเน็คมัน
おい、お前、この仲間の場所教えろ。
1 2 3 4 5 6 7แบ็คคือแมมบ้า
おい、お前、この仲間の場所
ไอ้พวกแก บอกทีว่าเพื่อนฉันอยู่ที่ไหน
あの辺りにいると
เกียร์ตัมพีโต1 2 3 4 5 6
てろよ、みんな。
2 3 4 5 6 7เกียร์ตัมพีโต โอ้ยหมดก๊อกหมดก๊อกหมดก๊อก โอ้ เอ้ยโรบินเจอโรบินแล้ว ขอเอาไว้พวกนี้ลงมาก่อนละกัน
この囚人を渡すわけにはいかん。
โรบินโรบินโรบินลองต่อยกองปะ
今日の鍵はもらったぞ。よし。
โอเคเราได้โรบินมาแล้ว
ルフィ、おかげで助かったわ。
พี่ รอมาได้เหรอ
ありがとう。
มาเธอเลยนะขอบใจนะ ทางนี้ดีกว่าทางนี้ตูเยอะ ไอ้อากีอะโอ้สเน็กอ้าวบอลตะวัน3 4 5โอเคแฟรงกี้อยู่ตรงนี้ ดับเบิลคาร์ลลิง ไนเดอร์ บาซูกา ดับเบิลคาร์ลลิงโอเค Double คาร์ลิง ผมก็โน
よ、ルフィ、助かったぜ。
เออเออเออ เจออุซบแล้ว ตัวอุซบ คาร์ลิง
お前は俺が食い止める。
โอเค ตัวอุซบต้องไปเอากุญแจอุซบอ๋อนอกจากไหนอ่ะ ตัว
ウソップ、今助けるぞ。
อุซบ ไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ช่วยไงวะ โอเคเราเปิดกรงอุซบให้แล้ว
ルフィ
ลูฟี่ ช้าจริงเลย
遅かったな。ちょうど今脱走するところだったんだ。
ฉันเกือบจะแหกคุกได้แล้วเนี่ยพูดจริงนะ
本当だぞ。
<laughs> โอเค
嫌な流れだ。
เดี๋ยวการไม่สู้ดีด้วย
この流れ、
เราจะพลิกสถานการณ์เอง
俺が断ち切ろう。
ตรงนี้ไม่มีศัตรูเลย โอเคเราต้องพาเพื่อนไปตรงนู้นเนาะ โอเค ประตูให้อัดน้อยจังอะ โอเค นี่ตามเรามาอยู่2คน โอเคเราต้องเคลียร์ข้างหน้านิด โอเคเราอยู่ตรงนี้ได้ละ
ここに麦わらたちがいるぞ。
พวกบวกฟางอยู่ตรงนี้จับพวกมัน ใครอยู่ตรงนี้วะ โอ้เกะกะ
港まで走るぞ。
ออกไป ปะโถเอ้ย
待ってらおしめだ。
จนกว่าจะถึงท่าเรือเลย
追っ手はそこまで来てる。
ประตูตามมาถึงตรงนี้แล้ว
急いだ方が良さそう。
ของต้องรีบแล้วล่ะ โอ้ใครอยู่หน้าวะน่ะ
かかったな。ここは通さん。
ติดอะไรวะ โอเค ต้องไปช่วยตรงนู้น
俺たちの邪魔すんなよ。よし、港まであと少しだ。
親父譲りの狙撃の腕、拝ませてやら。
เดี๋ยวเป็นคู่มือให้เอง ดับเบิล ใช้ไม่ได้
脱獄された。
โอเค
だが、それなら再び捕らえるだけだ。
มาต้อง double คาร์ลิงโอเคเราต้องเคลียร์
さっさと港に向かおうぜ。
โอ้ ยา โน
お前出ましか。お前には用はねえんだ。そこをどけ。
โซโกโดเก
俺が行こう。念のためだ。
เกียร์ 3กบกบโน
いたぞ、麦わらたちだ。港へは行かせんぞ。
โอ้จัดการฮอกินละเด็กโอเค 2 3 4 5 6โกโกโน
これで問題なく進めるわ。
แบ็คคอบรา
本気でいい。
ไปโต
撤退する。
โอเคเราเคลียร์แล้วแหละ ต้องไปช่วยเพื่อนตรงโน้น
分が悪かったか。今は飛行。
โอ้ย3 4 5 6 7เอ้ย วันพีช ขอเอาตรงนี้ก่อนละกัน
おととい来やがれ。
โอเค
よし、港まで急ぐぞ。
ต่อไปก็ ไปตรงนู้น เดินอ้อมทางนี้ได้อยู่ โอ้ my god ไกลนอ โอเค โอเค โอเคเคลียร์ เย้ยโอเคอยู่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยโอเคไป เออ โอเค โอเค ถึงท่าเรือครบทุกคนแล้ว
もう諦めろ。
ภารกิจสำเร็จถึงจุดหมายทุกคนแล้วจบยัง
俺はカイドウをぶっ飛ばしに行く。
ฉันจัดไปอัดไคโด
お前らは
พวกนายกลับไปหา
仲間のとこに戻っててくれ。
พรรคพวกที่เหลือเถอะ
何言ってんだよルフィ。
พูดอะไรของนายนะลูฟี่แค่คนเดียวคิดยังไงมันก็บ้าบินไปนะ
一人でなんてどう考えても無茶だろう。
ตามหาไคโดโหอย่างชอบเลย
ルフィを止めるよりみんなを連れてくる方が早いわ。
แทนที่จะหยุดลูฟี่ไปหาทุกคนมาเร็วกว่านะ
急いで合流しましょう。
รีบไปรวมตัวกันเถอะ
おい、
เอ้ยอยู่ไหนไคโด
あっち行ってみっかな。
ลองไปทางนั้นดูแล้วกัน เอ้ย
おい、面倒なやつが来るぞ。
ตัวยุ่งยากมาแล้วไหนอะโอ้โหแจ็คแห่งภัยแล้วภัยแรงเหรอ เกียร์โฟส เน็กมัน
これ以上好き勝手させねえぞ。
1 2 3 4 5 6 7แบ็คแมมบ้า
息の根を止めてやる。
1 2 3 4เกียร์ตัมพีด โอมโกมุโน คิงคอบล่า1 2 3 4 5 6 7
いや、これ以上お前をのさばらせるわけにはいかねえ。
เกียร์ตัมพีด
さっさとそこどけよ。俺はカイドウに用があるんだ。
โกโกมุโน แบ็ค แบ็คอะไรวะ เกียร์ตัมพีด1 2 3 4โอ้ยมันเล็งแต่กูวะ 5 6 7โอ้ย เกียร์3
ビッグマム海賊団が協力していたとはな。敵の敵は味方というわけか。
これは俺個人の意志。
กันโตทอร์เอ็กซ์
ママは関係ない。
โกมุโน กันโตบาซูกา โอ้ย โอ้ย ใช้ผิด โอ้ย โอ้ย ไปบ่อยจังวะเฮ้ย แม่งเอ้ย คิงคอบล่า เสียเปรียบจริงฮะ แต่ว่า อึดจริงนะ
このままでは埒が明かん。
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็ไม่จบสักที
闇雲に攻撃するのではなく、
แทนที่จะมาโจมตีซีซัว
俺たちの技を同時にぶつけて。
สู้โจมตีพร้อมกันโดยท่าไม้ตายเลยดีกว่า
てめえは引っ込んでろバカ猿。
แกนเราไปแล้วไอ้ลิงงี่เง่า
俺の獲物だ。
นี่เหยื่อของฉันนะเว้ยหนวกหูหน้าอย่าเข้ามายุ่งเจ้าหัวยักษ์
お前ら、
โอเค
人の話を聞け。
ฟังที่คนอื่นเขาพูดหน่อยสิ
まとめて踏み潰してやる。
ฉันจัดพวกแกทั้งหมดไปเละเลย เฮ้ย
何？
อะไรกัน
今だ。
ตอนนี้แหละ
食らいやがれ。
หลับไปซะ หมัดอย่างเยิด สันกิริปืนราชันลิงยักษ์ เรียบร้อยแจ็คโดนอัดแล้วโดนอัดอีกแล้วก็สลบตาย เจ๋งเบ้งเห็นไหมเราเจ้าหัวยักษ์
ああ、俺の一撃が決まったのは
ฉันเห็นการโจมตีของฉันเป็นคนปิดฉาก
てめえのじゃねえ。
ไม่ใช่ของแก ว่าไงนะไอ้เจ้าบ้าพวกแก
先にとどめを。
ก่อนอื่นก็รีบจัดการ
そこまでだ。
พอแค่นั้นแหละ
ああ、なんだてめえら。
อะไรของพวกแกเนี่ย
ビッグマム海賊団
มีข่าวแจ้งว่ากลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมเข้ามาใกล้ฝั่ง
鬼ヶ島に上陸間近との報あり。
โอนิงาชิมะแล้ว
急ぎ戻りましょう。
รีบกลับกันเถอะ
ママ。
มาม่า
今は引く。
ตอนนี้ถอยก็ได้
だが今度こそ次はない。
แต่จะไม่มีครั้งหน้าอีกแน่ โอ้ยเสลดเต็มคอเลย โอ้เสียงแปลก เฮ้ยเดินหลบไปในควันแล้วก็หายมานี่เกิดไปว่าอ้าวอย่าหนีสิรอก่อน โอ้ยอะไรเนี่ย
これ以上の長いは無用だ。
อยู่ตรงนี้ต่อไปเปล่าประโยชน์ฉันกลับละ
俺は戻る。お前らに力を貸してやるの
ฉันจะช่วยพวกแกเพียงแค่นี้
これまでだ。
เอ้ย พูดอะไรของนายเนี่ย เห็นไหม เอ้ยจะทำอะไรเนี่ยโถ่เอ้ย
お兄ちゃん、どうして麦わらを捕まえないの？
พี่คะ ทำไมไม่จับวัวฟางล่ะคะตอนนี้เป็นโอกาสนี่นะ
絶好のチャンスだったじゃない。
奴らは逃げん。
พวกมันไม่หนีไปหรอก
ママと合流して事態を報告する。
ฉันจะไปหามาม่าและรายงานสถานการณ์ สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือการเตรียมตัวให้พร้อม
体勢はカイドウの動きを警戒する方が先決だ。
ระหว่างการเคลื่อนไหวของไคโดต่างหาก
お前との決着、
ผลแพ้ชนะกับนาย
今は預けておく。
ตอนนี้ฉันขอฝากไว้ก่อนแล้วกัน หมวกฟาง นูกิวะล่ะ
麦わら。
โอ้ จบแล้ว จบยัง โอเค จบแล้ว อุ้ยนานนะ คราวนี้เล่นนาน 17 นาที โห เดี๋ยวไปเล่นใหม่ไม่เป็นไรหรอก โอเค ได้คาตาคุริแล้ว โอ้ย เมื่อย เอ้ย จบสักที มี part ป่ะ น่าจะมี part ที่ 34เนาะ เอาเกาะยักษ์ซีราชัน โอ้ย ทำไมมี2คน โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็จบไปเท่านี้นะผมเจอกัน part หน้านะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เย้